สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ตาแก้วสิพาพี่น้องมาเบิ่งตาแก้วฉีดบ้งฉีดเพลี้ยครับ ฉีดบ้งฉีดเพลี้ยผักบักถั่วครับพี่น้อง อันยาตาแก้วก็ใช้แบบธรรมชาตินะพี่น้อง บ่ได้ใช้อันนี้เด้ เอาวัตถุดิบตาแก้วมีหยังแหน่ เอาพี่น้อง ผมสิพาเบิ่งเนาะครับเนาะ เอาเบิ่งกันเลยครับ แรกตัวพระเอกก็คือตาแก้วแช่น้ำขี้เถ้าไว้พี่น้อง น้ำขี้เถ้าแช่ไว้แล้วเทเอาน้ำใสๆ มันพี่น้อง ตาแก้วแช่ไว้เป็นมื้อเป็นคืนนะครับพี่น้อง อันที่สองคืออันนี้ครับ ตัวนี้น้ำยาล้างจานครับพี่น้อง น้ำยาล้างจาน อันสามคือนี่ครับ ผงชูรสครับ ผงชูรส แป้งนัวครับพี่น้อง
ผงชูรส
แป้งนัว แป้งตั้งนัวตาแก้วใส่หลายเติบเลยครับ
เป็นผงชูรส
ตาแก้วสิไปฉีดนะครับพี่น้อง บัดไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง นี่เท่านั้นล่ะครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวนะ ตาแก้วลืมเท บ่เท เทใส่ก่อนแม่นจึงสิพ่นได้เนาะ อ่ะ ไปชมกันเลยครับพี่น้อง ตาแก้วก็เทน้ำนี่ลงพี่น้อง เทน้ำขี้เถ้า เฮาก็กรองเอานะพี่น้อง มันมีผงชูรส นี่ตาแก้วเฮ็ดตามบ้านตาแก้วแล้วครับพี่น้อง <laughs> เฮ็ดแนวนี้แต่ใดเด้ล่ะ มันก็บ่มีบ้งมีเพลี้ยเด้พี่น้อง น้ำขี้เถ้ามันทำให้ต้นอันนี้เฮาแข็งแล้วบ้งเพลี้ยบ่กินนะพี่น้อง อันนี้ตาแก้วสิไปฉีดบักถั่วพี่น้อง นี่ น้ำนี่สิอยู่ น้ำแช่นี่สิอยู่เคิ่งหนึ่ง บาดนี้หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาน้ำธรรมดาใส่นะพี่น้อง เอาน้ำประปาใส่นี่ล่ะ ใส่ให้มันเต็ม โอ้ย อีมีดำก็อยากออกทีวีนำ
อีมีดำ
เอาลูกไป เอาน้ำมา นี่ครับ นี่คืออันกากมันเด้ครับพี่น้อง กากขี้เถ้า
โอ้ มีกับฟอง
เฮาเอาน้ำที่เฮาแช่อันนั้นได้เคิ่งหนึ่ง บาดตาแก้วสิเปิดน้ำประปาใส่ครับ ประปาหมู่บ้านบ่ได้มีคลอรีนเด้ครับพี่น้อง ประปาบ้านแก้วเพิ่นใส่กล่องอันนี้ บ่ได้มีคลอรีน ใส่ให้เต็มกระปุกนี่ 18 ลิตร อ้าว พอลูกพอ มันสิล้น มันสิล้น เอาออก เออ เอา หลังจากนั้นปิดแล้วก็สิไปฉีดแล้วครับพี่น้อง บาดนี้ไปฉีด
กันเลย
แล้วก็ฉีด แต่ทำการฉีดพี่น้อง ตาแก้วบ่ได้ปิดหน้าปิดตาเด้ เพราะว่ามันเป็นน้ำขี้เถ้าซื่อพี่น้อง ฉีดเพลี้ยครับพี่น้อง ฉีดเพลี้ย ฉีดผักต่างๆ นะพี่น้อง บ่มีสารพิษเด้ของตาแก้ว ทำการฉีดนะครับ เอาขี้เถ้า ฉีดน้ำขี้เถ้าพี่น้อง ฉีดเปียกๆ เลยพี่น้อง เฮาบ่มีสารพิษ เฮาเพียงแต่น้ำขี้เถ้าแล้วก็ น้ำขี้เถ้าแล้วก็เอา มันเป็นน้ำยาล้างจานครับพี่น้อง หอมเตยแหละ <laughs> เกี่ยวกับผงน้ำผงชูรสครับพี่น้อง เอาเท่านี้เด้อพี่น้อง สิให้ตาแก้วบ่ได้นี่ เอาซ้ำนี่ล่ะครับพี่น้อง เอาเพื่อเป็นแนวทางพี่น้องอยากเฮ็ดก็เฮ็ด บ่อยากเฮ็ดก็ลองเบิ่งละ <laughs> คันบ่ดีก็ลองเบิ่งละพี่น้อง เอาเท่านั้นล่ะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ